เดี๋ยว test adidas Adizero Prime X สอง นะครับ Prime X สอง กับ Prime X หนึ่ง เป็นสตังเหมือนกัน เทียบกันดูว่าต่างกันยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราเอา Prime X หนึ่ง แล้วก็ สอง มาลองเทียบกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใส่ Prime X หนึ่ง ซ้ายมือ ขาซ้ายเท้าซ้ายผมใส่ Prime X หนึ่ง นะครับ ส่วนเท้าขวาผมใส่ Prime X สอง นะครับ ก็ Feeling เนี่ย ผมรู้สึกว่าโฟมของฝั่ง Prime X สอง เนี่ยแน่นขึ้น รู้สึกแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูสเปคเลย แต่คิดว่าได้ feel มันแน่นขึ้นกว่าเดิมจริงนะครับ แล้วก็ตัว Prime X สอง ก็รู้สึกว่าตอบสนองจะดีกว่าด้วย ส่วนเรื่องการสวมใส่ใกล้เคียงกันมากเลยครับ อ่า บริเวณอุ้งเท้าของ Prime X สอง เนี่ย น่าจะฐานน่าจะกว้างกว่าใส่สบายกว่า Prime X หนึ่ง นี่ยังยังรู้สึกอุ้งเท้าตกเล็กน้อยนะครับ แต่ Prime X สอง เนี่ยยืนได้เต็มเต็มเท้ามากกว่าสบายกว่า แล้วก็จุดที่ Prime X หนึ่ง มันเว้าเข้าไปบริเวณอุ้งเท้าด้านในนะอุ้งเท้าด้านในเนี่ย จริงๆต้องวิ่งถึงจะรู้ฮะถึงจะรู้ว่าวิ่งแล้วเป็นยังไง แต่เดินเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งคู่ก็คือสูงทั้งคู่ ห้าสิบมิลลิเมตรทั้งคู่นะครับ แต่ผมรู้สึกเลยนะ ผมรู้สึกว่าใส่ Prime X หนึ่ง แล้วเดินสบายกว่า Prime X สอง มันเดินดูเดินยากอะ่ะ เออ มันเด้ง มันน่าจะเด้งกว่า มันตอบสนองดีกว่า พอใส่เดินแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมมัน มันดิ้นขนาดนี้วะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น feel ที่เปรียบเทียบกันระหว่างสองคู่นะครับ Prime X หนึ่ง เป็นสตางค์แล้วก็ Prime X สอง เป็นสตางค์เหมือนกันนะครับ สวมใส่ก็คล้ายๆกัน ตอนนี้ผมรัด Runner Loop ทั้งคู่นะครับ พอรัดแล้วเนี่ย ความกระชับตรงบริเวณส้นเท้านะครับ หนึ่งกับสอง หนึ่งนี่ โอ้โห กระชับแน่นกำลังดีมากเลยนะ ส้นเท้านี่ไม่หลุดเลยฮะ เดินก็ไม่หลุดนะครับ วิ่งก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับ ส่วนไอตัว Prime X สอง เนี่ย มันก็จะไม่หลุด ไม่หลุดได้ละ พอมัดให้แน่นกระชับปุ๊บไม่หลุดเลย พอดีมาก นี่ก็เป็นความรู้สึกระหว่างสองคู่นี้ ใส่แล้วก็เดินทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปวิ่งซะหน่อย อยากรู้ เดี๋ยววิ่งสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เทียบกันเลยนะฮะ Prime X หนึ่งกับสอง สองเนี่ยพุ่งกว่าเยอะ คือตอบสนองดีกว่าเยอะ แรงส่งที่ตอบสนองกลับมามากกว่าหนึ่ง แบบเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ การ control มัน control ยากกว่าด้วย เพราะรองเท้าสูงแล้วเด้งตอบสนองดี control ยาก คือคุณต้องโฟกัส ในการลงเท้าดีๆ มากๆ แล้วก็โฟกัสจังหวะในการวิ่ง มีสมาธิในการวิ่งที่ดีมากๆ เป็น feeling ที่จับได้ระหว่าง สอง คู่นี้ Prime X หนึ่ง กับ Prime X สอง นะครับว่าต่างกันยังไง แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับที่ใส่ สอง คู่นี้มาแล้วรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือ คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มด้านนอกนะครับสองคู่นี้ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ อุ้งส้นเท้า ถ้าถ้าเพื่อนๆดูสรีระของรองเท้านะครับ ส้นเท้าบริเวณด้านในอ่ะจะค่อนข้างหนา หนากว่าส้นเท้าบริเวณด้านนอก คือพื้นพื้น midsole ทั้งหมดอะครับมันจะเทลาดเอียงข้างในอ่ะจะหนากว่าข้างนอก แล้วทีนี้ถ้าเราเดินเนี่ยครับปกติเมื่อกี้ผมเดินนะคือต้องต้องต้องโฟกัสในการเดิน แต่ถ้าเกิดผิดจังหวะนิดนึง ส้นเท้าเราจะพลิกออก เพื่อนๆนึกออกไหม เพราะว่าข้างในมันหนากว่ามันสูงกว่าไงมันก็จะรู้สึกมันก็จะพลิกออก ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเท้าล้มด้านนอกนะครับ ผมว่าใส่คู่นี้โอกาสมันจะมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆสำหรับคู่นี้ Prime X ทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้งรุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นที่สอง เจอปัญหาเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ วิ่งปกติลงหน้าเท้าลงกลางเท้าแบบมั่นๆอยู่แล้วนะแม่นๆอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสเจอน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเท้าล้มด้านนอก อันเนี้ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักบ้างนะครับ น้ำหนักที่ต่างกันเกือบ ห้าสิบ กรัมคู่หนึ่งคู่เดิม Prime X หนึ่ง เนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วน Prime X สอง เนี่ยประมาณ สามร้อยยี่สิบ ต่างกัน ห้าสิบ กรัม แต่ผม ไม่ได้รู้สึก น้ำหนักขนาดนั้น อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวโฟมเนี่ย ตัวที่สองเนี่ยมันปรับจูนมา ให้ มีการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ห้าสิบ กรัมที่หายไปก็ถูกชดเชยโดยการมีแรงส่งของโฟมเนี่ยกลับมา ตัวแผ่น carbon plate ที่อยู่ข้างในนะครับ ในรุ่นที่สองเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เป็น Energy Rod ละ เขาใช้เป็นแผ่น plate สองแผ่นซ้อนกันนะครับ มันเลยได้ feel ที่แน่นกว่า ตอบสนองได้ดีกว่า เด้งส่งสู้เท้าได้มากกว่า ห้าสิบ กรัมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมีแรงตอบสนองที่ชดเชยได้เลย ไม่ได้รู้สึกหนักเท้าหน่วงเท้าแต่อย่างใดนะครับ เดินยังรู้สึกปกติเลย ห้าสิบ กรัมบางทีเดินยังรู้สึกปกติ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องน้ำหนัก